สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของส้มโอทุกท่านเลย วันนี้ก็อยู่กับส้มโอธอร์ออโต้กันเช่นเคย ที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์สำหรับวันนี้นะคะ เราจะไม่พูดเยอะเลยนะคะ เพราะว่าจะมาเทียบรุ่นนะคะ ระหว่างตัวท็อปนะคะ และตัวรองท็อปของตัวคอร์สนั่นเองนะคะสำหรับ สอง คันนี้นะคะ เป็นตัวรถนะคะ แบรนด์โตโยต้าเป็นตัวรถ สอง ระบบเบนซินบวกไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับเจ้าสองคันนี้นะคะ ราคาหันจากป้ายแดงเนี่ยคันนะคะตัวรองท็อปหันจากป้ายแดงเกือบ สองแสน คันตัวท็อปนะคะหันจากป้ายแดงเกือบ สามแสน ทั้งสองคันซื้อสดไม่มี แวต ค่ะลูกค้าย้ำนะซื้อสดไม่มี แวต จบราคาที่ส้มโอแจ้งในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากเข้ามาดูรถจริงสามารถแอดไลน์จากเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง เบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่างค่ะ เบอร์ส้มโอเองแอดไลน์ได้เดี๋ยวส้มโอส่ง location ให้ สนใจคันไหนอยากจองรถนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยเดี๋ยวส้มโอนะคะแจ้งรายละเอียดให้เช่นกันนะคะสำหรับสองคันนี้ยังไม่มีเจ้าของจับจองอยากดูคลิปเต็มนะคะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ มีรีวิวเต็มเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคันนี้นะคะ ก็มีแล้วเช่นกันสนใจตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ สามารถติดต่อส้มโอได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วย วันนี้อย่างที่บอกค่ะเราไม่พูดเยอะนะคะ เราจะพามาเทียบรุ่นนะคะว่าตัวรองท็อปสีขาวกับตัวท็อปสุดนะคะสี Celestite Grey Metallic เป็นตัวสี Pro Mode ท็อปสุด ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง เริ่มที่คันแรกนะคะ กับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium ปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ ได้เป็นตัวรถสีขาวมุกนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มี แวต จบราคานี้ได้เลยนะคะ กับเจ้านะคะ อีกคันหนึ่ง Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium Safety คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มี แวต ค่ะ จบราคาหน้าป้ายเช่นกัน แต่นะคะในส่วนของตัวรายละเอียดรถทั้งสองคันก็จะมีข้อเด่นนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ตัวรถแบบพรีเมียมค่ะรถหรูนะคะสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูบอกเลยว่าทรงใหญ่นะคะ และตัวรถแบบออปชั่นจัดเต็มต้องสองคันนี้เท่านั้นนะคะ คันแรกนะคะ ตัวรถสีขาวคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับในส่วนของตัวรถแบบไฮบริดนะคะ การประหยัดน้ำมันเนี่ยเครื่อง หนึ่งจุดแปด ประหยัดน้ำมันเท่ากันนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวออปชันนะคะ ตัวท็อปสุดเนี่ยคันนี้ได้สเกิร์ตรอบคัน ได้หลังคาสลูปได้ระบบ safety ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว cruise control เองก็จะเป็นแบบ Dynamic Cruise Control แล้ว คันนี้ยังเป็นตัว Cruise Control อยู่นะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องแบบ สาม ดี View นะคะ ราคาคันนี้ห่างจากป้ายแดง สามแสน บาทนะคะ แต่คันนี้ราคาห่างจากป้ายแดงประมาณ สองแสน เท่านั้นเอง สนใจคันไหนนะคะ รีบเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สองขอไข่ขอไข่สามเก้าเก้า คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวอัปเดตตัวป้ายทะเบียนให้ท่านลูกค้าอีกทีนึงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวโฉมหน้านี้นะคะ ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ แม็ก two-tone เหมือนกันนะคะ หน้ายางยางปีใหม่นะคะ ได้เป็นตัวระบบ safety นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวภายในแบบ luxury ค่ะเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์นะคะ มาพร้อมกับตัวจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ เป็นจอลอยนะคะ Air Auto แยกเป็นแบบ Dual Zone แล้วนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ ภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ แผ่นเพจนะคะ ด้านนี้นะคะ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงสำเนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวนะคะ ภายในเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ ด้านหลัง พื้นที่กว้างๆนะคะ มีแอร์ตู้หลังแล้วลงพรมกระดุมมาให้แล้วนะคะ มีตัวที่ชาร์จสองจุดท้ายด้านบนนะคะ สภาพสวยตรงกลางเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ดาวไลท์นะคะ และในส่วนของตัวด้านหลังสภาพสวยเดิมค่ะ เหมือนกันเลย อันนี้คือคันสีขาวกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium นะคะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลย เดี๋ยวมาลองดูอีกคันนึงนะคะ เป็นตัว แมท two-tone เหมือนกันนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุด สำหรับคันนี้อย่างที่บอกชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบ safety ป้องกันการออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ อย่างที่บอกคือได้ Dynamic Cruise Control และตัวจอนะคะ แบบจอกลาง เก้า นิ้วนะคะ จอแสดงผลแบบ เจ็ด นิ้ว พวงมาลัย multifunction นะคะ ได้หลังคาสลูปนะคะ เปิดการใช้งานแบบตัวระบบนะคะ ไฟฟ้านะคะ การใช้งานปกติทุกจุดทุกมุมเลย ตัวรถนะคะ ได้เป็นตัวรถที่ปรับสภาพแล้วสภาพสวยเดิมตัวเบาะนะคะ สีน้ำตาลแดงทรงสปอร์ตเหมือนกัน เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ และตัวด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแบบบาร์นะคะ ติดมาอันนี้คือโรงงานติดนะคะ ตรงรุ่นท็อปสุดนะคะ ถ้ามีบาร์นี่คือท็อปสุดแล้วนะคะ และในส่วนของตัวภายในนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้าง ด้านหลังนะคะ มีแอร์ตู้หลังเหมือนกัน และในส่วนของตัวด้านล่างก็จะมีช่องช่องชาร์จนะคะ ให้สองจุด ตัวเบาะนะคะ ด้านหลังสีน้ำตาลแดงนะคะ เบาะหนังตึงๆสวยๆแบบนี้เลยสำหรับนะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือประตูท้ายนะคะ จะเป็นมีเซ็นเซอร์คลิกเหมือนกันทั้งสองคันนะคะ แต่คันนี้นะคะจะมีกล้อง สาม ดี View อันนี้ก็คือตัวนี้ยังไม่มีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ ยังไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ นะคะ แต่ว่าตัวท็อปสุดลูกค้าจะได้เป็นตัวกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบ สาม ดี View นะคะ การมองเห็นแบบรอบทิศทางแบบภาพจริงนั่นเองนะคะ จอแสดงผลขนาด เก้า นิ้วคือไม่ต้องห่วงเลยว่าลูกค้าจะโดนสิ่งกีดขวาง ได้ตัวระบบนะคะของกระจกเนี่ยเป็นตัวนะคะ บี เอส เอ็ม นะคะ ทั้งสองคันนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะเป็นตัวนะคะ ป้องกันนะคะ การชนนะคะ ก่อนถึงการชนนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวระบบนะคะ ชะลอนะคะ นั่นเองก็คือเป็นตัวระบบที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ป้องกันการออกนอกเลนเนี่ยคือ standard นะคะสำหรับตัวท็อปสุดเนี่ยมันจะเป็นความ safety อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวฝาท้ายเปิดได้นะคะ จากด้านใน นะคะ จากตัวรีโมทจากตรงนะคะ ท้ายประตูนะคะ แล้วก็จากเซ็นเซอร์คลิกนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเปิดได้ทุกแบบเลย เดี๋ยวส้มโอเปิดจากในส่วนของตัวนะคะ ท้ายให้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแบบประตูท้ายออโต้นะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย เปิดจากท้ายนะคะ จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองมาดูอีกคันหนึ่ง ทั้งสองคันมีแบบเซ็นเซอร์คลิกนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถมาลอง test ตัวรถได้นะคะ การใช้งานนะคะ ปกตินะคะ ระบบไฟ และที่สำคัญทั้งสองคัน warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ แล้วก็ warranty ศูนย์ของตัวแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปียังเหลือครบแน่นๆทั้งสองคันค่ะ อ่า อันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวสภาพตัวรถนะคะ ภายในนะคะ สิ่งที่มีเหมือนกันก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแผ่นรองด้านหลังนะคะ ด้านนี้เลย มีให้เหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานนะคะ ก็สามารถดึงนะคะ ใช้งานแบบนี้ได้เลย อันนี้คือตัวสี Cerussite Grey Metallic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปสุดนะคะ มาดูตัวสีขาวกันบ้าง อันนี้ก็เป็นตัวสีขาวนะคะ จะมีเหมือนกันนะคะ และในส่วนของตัวรถเองนะคะ บอกเลยว่าทั้งสองคันค่ะน็อตไม่มีรอยขยับแม้แต่จุดเดียวเลยนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง คันนี้นะคะ ตัวรถนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กรณีมีเครดิตจัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสนใจคันนี้ สามารถติดต่อนะคะ รายละเอียดเบอร์ด้านล่างได้เลย หรือจะเป็นเจ้าคันนี้นะคะ กับตัว Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium ปี สองพันยี่สิบ ส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นตัวรถสีขาวสวยๆ แถมป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพ ป้ายทะเบียนมงคล สวยๆนะคะ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กรณีมีเครดิตจัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะ สนใจคันไหนกับตัว สอง หนุ่ม สอง มุม สอง สไตล์นะคะ เท่เหมือนกัน สปอร์ตเหมือนกันนะคะ กับตัวรถนะ หน้าไม่ยิ้มแต่นะคะ ลูกค้าออกรถไปเนี่ยยิ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าออปชั่นแบบจัดเต็มราคาดีทั้งสองคันนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลย หรือว่าอยากได้ข้อมูลรายละเอียดในด้านไหน สามารถติดต่อส้มโอได้เช่นกันค่ะ มีธนาคารรองรับกรณีซื้อสดไม่ต้องพูดถึงค่ะ จบราคานี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากๆแล้ว ราคาถูกกว่าในท้องตลาดด้วย อย่าต่อเพิ่มเลยนะคะ ไม่อยากให้ตัดสดกันนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อสดอย่างที่บอกคือรถไม่มีแวตอยู่แล้วนะคะ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อส้มโอได้เลย วันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ